สวัสดีครับวันนี้ maxnews จะมารายงานข่าวเด็ดข่าวร้อนรอบวันนะครับ แก๊งพระสงฆ์ขยี้จักรยานยนต์สองนิสิตดับสยองผงะเจอยกทรงถุงยางวิกผมเกลื่อนรถนะครับ เมื่อเวลาเที่ยงคืนสิบนาทีนะครับวันที่เก้าธันวาคมสองห้าห้าแปดร้อยตำรวจเอกมานพแสงอินทร์ร้อยเวรสถานีตำรวจภูธรวังน้ำคูอำเภอเมืองพิษณุโลกรับแจ้งเกิดเหตุรถยนต์ชนประสานงานกับรถจักรยานยนต์มีผู้ได้รับบาดเจ็บสาหัสสามรายและเสียชีวิตในที่เกิดเหตุสองรายจึงประสานแพทย์เวรโรงพยาบาลมหาวิทยาลัยนเรศวรพร้อมด้วยเจ้าที่กู้ภัยสมาคมกู้ภัยข่าวภาพเข้าตรวจสอบที่เกิดเหตุบริเวณริมถนนหมู่แปดบ้านยางโทนตำบลวัดพริกอำเภอเมืองจังหวัดพิษณุโลกเลียบคลองชลประทานใกล้เคียงมหาวิทยาลัยนเรศวรพบร่างผู้เสียชีวิตเป็นหญิงหนึ่งรายอายุประมาณ ยี่สิบถึงยี่สิบห้า ปีสวมเสื้อยืดแขนยาวสีชมพูกางเกงสแล็กสีดำทราบชื่อต่อมาคือนางสาวณัชนาทองหม่อมอายุ ยี่สิบ ปีนิสิตชั้นปีที่สองคณะศึกษาศาสตร์มหาวิทยาลัยนเรศวรภูมิลำเนาเป็นคนตำบลนาแซงอำเภอลมเก่าจังหวัดเพชรบูรณ์ห่างออกไปประมาณห้าเมตรพบศพชายหนึ่งรายอยู่บริเวณข้างทางสวมเสื้อแขนยาวสีขาวกางเกงยีนขายาวสภาพร่างกายแหลกเหลวมีบาดแผลฉกรรจ์บริเวณลำตัวจนไส้ทะลักทราบชื่อต่อมาคือนายสุริยันจันโตอายุสิบเก้าปีอยู่บ้านเลขที่ ห้าสิบสี่ทับห้า หมู่สามตำบลวังน้ำคูอำเภอเมืองจังหวัดพิษณุโลกนะครับใกล้กันพบรถจักรยานยนต์ยี่ห้อฮอนด้าเวฟ หนึ่งร้อยยี่สิบห้า สีเทาดำไม่ติดแผ่นป้ายทะเบียนมีร่องรอยถูกชนอย่างจังจนสภาพรถพังเสียหายทั้งคันห่างออกไปประมาณ สามสิบ เมตรพบรถยนต์ไม่ทราบยี่ห้อและรุ่นสีเขียวหมายเลขทะเบียนกไก่ขไข่สามสองห้าสามพิษณุโลกนะครับบริเวณกลางคลองชลประทานเลียบมหาวิทยาลัยนเรศวรมีผู้ได้รับบาดเจ็บสามรายเป็นชายหนึ่งรายและพระภิกษุสงฆ์สองรูปอยู่วัดชื่อดังในตัวเมืองพิษณุโลกเจ้าหน้าที่กู้ภัยเร่งนำตัวส่งโรงพยาบาลมหาวิทยาลัยนเรศวรไปก่อนหน้านี้โดยเบื้องต้นเจ้าหน้าที่ตำรวจตรวจสอบภายในรถยนต์ไม่พบไม่ทราบยี่ห้อพบกระเป๋าเอกสารภายในมีวิกผมยาวหนึ่งอันชุดชั้นในสีแดงหนึ่งตัวกางเกงขายาวหนึ่งตัวไพ่หนึ่งสำรับถุงยางอนามัยสี่ชิ้นและเงินสดจำนวนหนึ่งขณะที่จากการสอบถามผู้เห็นเหตุการณ์ให้การว่าขณะเกิดเหตุได้ยินเสียงชนกันดังสนั่นจึงรีบวิ่งมาดูพบผู้เสียชีวิตสองรายและซากรถจักรยานยนต์เกลื่อนถนนเมื่อฉายไฟหารถคู่กรณีก็พบว่าอยู่บริเวณกลางคลองชลประทานจึงรีบแจ้งเจ้าหน้าที่เข้าตรวจสอบพบผู้ได้รับบาดเจ็บเป็นชายหนึ่งรายและพระภิกษุสองรูปดังกล่าวนะครับ